ไปพูดคุยกับพี่สุเชษฐ์อยู่แท้นะครับรองกรรมการผู้จัดการฝ่าย media marketing บริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดตอนนี้พร้อมแล้ว
สวัสดีครับสวัสดี
พี่เชษฐ์สวัสดีคร
ครับ
ครับ
ับ
สวัสดีครับทั้งสามท่านสวัสดีผู้กล้าทั้งสาม โอ้โหตลาดยุโรป กระจุยกระจายเลยนะฮะ
มันคือจังหวะครับพี่
วันนี้กระจุยกัน
เออ
ผมว่าเป็นประเด็นอย่างนี้ ถ้าคุณพูดอย่างนั้นเนี่ยหุ้นเฉพาะตัวเนี่ย พวกกราฟแอดวานซ์ อินทัช3ตัวเนี้ย ที่มันเป็น เฉพาะกิจเขาเนี่ยนะผมคิดว่าเขายืนได้ในระดับหนึ่งละ
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นกราฟ
ครับ
แอดวานซ์แล้วก็อินทัชแต่ถามว่าจะไปต่อไหมไม่แน่ใจนะ
อืม
ในความคิดผมเนี่ยผมคิดว่าตัวตลาดเนี่ยมันถูกดึงดันจากตลาดต่างประเทศอย่างเช่นอินเดียเนี่ยได้อ่านข่าวไหมครับวันนี้อินเดียเนี่ยต่างชาติขายกระจุยเลยนะ
อืม
แล้วปรับในทิศทางที่อ่อนตัวญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะฮ่องกงอย่างเงี้ยนะแล้วเมื่อคืนนี้ที่อิตาลี
อืม
ที่แดก เป็นอย่างนี้แล้วก็ดาวโจนส์ตาม
ครับ
นะ
อืมครับ
ผมคิดว่าเนื่องจากพรุ่งนี้วันศุกร์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเก็บหุ้นแล้วเอาไปเล่นต่อเนี่ยCPO แม้ว่าจะขึ้นบาทหนึ่งเนี่ยแต่ตัวตายที่ระดับที่ไม่เกิน57บาทหรือไม่เกิน60บาทเนี่ยผมว่ายังไปไหนไม่ได้ นะฮะ ตัวปตท.ราคาน้ำมันโลกเนี่ย นะฮะแม้ว่าจะมีลักษณะของการแกว่งตัวก็ตามเนี่ยนะครับแต่ราคาน้ำมันโลกนั้นยังเป็นลักษณะของการแกว่งอยู่เพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นตัวปตท.ไทยออยล์พิเทพ อย่างพิเทพเนี่ยถ้าเปิดกราฟดูได้เลยฮะพิเทพเนี่ย PTEP เนี่ยนะผมเปิดกราฟไปพร้อมด้วยแล้วกันนะในแง่ของตัว PPP เนี่ยเล่นมา 2-3 วันก็ยืนอยู่ที่ราคาเดียวฮะ คือซื้อแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะอึดอัดซะนะเมื่อวานนี้ซื้อที่ระดับราคาประมาณสัก144 บาทนะวันนี้ลงมาที่ 143.50 แล้วก็มายืนอยู่ตรงเนี้ยไม่ยอมเอากลับเลย กลับไม่ได้ซะด้วยซ้ำไป มันเหมือนกับจะรอลงซะด้วยซ้ำไปผมว่าหุ้นที่เก่งเนี่ยผมว่า เป็นหุ้น กรุงไทยแบงค์มากกว่า
อืมครับ
กรุงไทยเนี่ยโอ้โหเห็นแล้วขนลุก
อืม
ไม่ใช่อะไรเห็นแล้วขนลุกดูเด้
ครับ
นะขึ้นมาจาก17บาทขึ้นมา7.50ได้ขึ้นมา18แล้วก็ทดสอบอยู่เนี้ยแต่ยังไม่ผ่านนะผมว่า ในแง่ความคิดผมว่าโอเคอ่ะส่วนอีตาทิสโก้เนี่ยนะฮะทิสโก้เนี่ย ก็ คุณอยาก present ให้ซื้อด้วยเพื่อรับ dividend ก็โอเคอะ
ครับ
แต่ dividend ที่คุณจะได้เนี่ยจะคุ้มไหมเนี่ยถ้าคุณติดมา
อืม
อืม
จากราคา97บาทเงี้ยหรือ 95บาทจะคุ้มไหม
ครับ
ผมว่าบางทีมันก็เป็นข้ออ้างว่าจะรับ dividend แต่ dividend มันคือในแง่ของตัวอุตสาหกรรมโดยภาพใหญ่ทั้งหมดเนี่ย มันยังไม่กลับคืนนะฮะเพราะนั้นก็ระมัดระวังหน่อย
ครับ
IVL กับ PTGC ผมว่ามีลักษณะคล้ายกัน เล่นแค่ rebound ขึ้นมาแต่ rebound ขึ้นมาเนี่ยผมว่าไปไม่ไหนไม่ได้ไกลเพราะตัวเศรษฐกิจมันยังเป็นลักษณะของการ ยังเป็นลักษณะของการที่ลำบากอยู่
อ่า
อืมครับ
ผมคิดว่าถ้าอยากจะสู้ตลาดเนี่ย เอาไปวันอังคารวัน พุธก็ดีกว่าไหมฮะเพราะพรุ่งนี้เนี่ยเป็นอีกวันหนึ่งแล้วก็จะหยุดยาวนะ ไม่ได้บอกว่าประเทศไทยไม่ดีนะ
อืมครับ
ครับ
มันมีบรรยากาศประเทศไทยที่ไม่ดีอยู่แล้วช่างมันนั่นคือเรื่องหนึ่งแต่บรรยากาศในต่างประเทศที่ผมกล่าวเรียนเนี่ยนะฮะขณะนี้ที่กำลังออกอากาศเนี่ยนะครับที่กำลังออกอากาศเนี่ยนะครับตลาดในยุโรปทั้งหมด
ครับครับ
นะครับดาวโจนส์ที่ลงมา500จุดเนี่ยมันคง rebound ได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นณขณะนี้ DAX เองลงไป159 198จุด
อืม
ฝรั่งเศสลงไป114จุด 1% กว่าๆหมดเลยนะฝรั่งเศสลงไป 1.5% นะขณะที่มีโอลิมปิกเนี่ยนะ แม่จริงเลยมีโอลิมปิกแล้วยังลงมา112จุดเลย ลอนดอนลงไป62จุดและขณะเนี้ยที่เรากำลัง trade กันอยู่เนี่ยอิตาลีลงไป650นะ
ครับ
แล้วใครจะดันตลาดอ่ะ
อืมอืมอืม
ผมว่ากองทุนก็ขายอ่ะเอาละคราวนี้มาในแง่งาน
อืม
research บ้าง ทาง ASL มองจุดรับเนี่ย 1,282 หรือ 1,280 เอาโอเคคุณอาจจะ rebound มาปิดที่ 1,289 ถึง 1,290 ได้ก็ตามเนี่ยแต่วันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้วหยุดอีก3วัน นะครับไปเปิดที่วันจันทร์เนี่ยผมว่าตลาดยังแกว่งอยู่ นะครับมันมีสิ่งที่น่าสำคัญอย่างหนึ่งขณะเนี้ยที่กำลังเราออกอากาศเนี่ยเอาตัวหุ้นก่อนแล้วกัน CPO ในแง่ของ ASL มอง CPO เนี่ยมองจุดต้านที่ระดับ59บาท นะครับแล้วก็จุดรับเนี่ยไปวางไว้ตำแหน่งที่ผมคิดว่า55ปลอดภัยยังไม่ลงไปถึงนะ55 50เนี่ยยังไม่ลงไปถึงแต่โอเคนะจุดนั้นปลอดภัยอีกตัวหนึ่งเนี่ยเขามองตัวทิสโก้เหมือนคุณน่ะเป็นลักษณะของการ
ครับ
rebound ขึ้นมานะครับแล้วก็ให้แนวต้านไว้ที่ระดับ9450แต่สิ่งหนึ่งที่ขณะนี้เนี่ยที่เราออกอากาศตอน
อืม
4:15 เนี่ย มันมีสัญญาณอันหนึ่งซึ่งมันเป็นสัญญาณต่อเนื่องจากเมื่อคืนนี้ที่ดาวโจนส์ลงมา500จุดเนี่ยมันเป็นการ rebound ของตลาดในดาวโจนส์ล่วงหน้า rebound มา126จุด NASDAQ rebound มา28จุด S&P เนี่ยบวกมา7จุด ทั้ง3ตลาด rebound แต่สิ่งที่เราพบได้อย่างหนึ่งและขณะนี้นะครับ ตัวไม่ว่าจะเป็น ตัวของ DAX เองตัวของลอนดอนเองตัวของอิตาลี
ครับ
ตัวของ เยอรมัน ฝรั่งเศสเนี่ยลงไป 1% กว่าๆเนี่ยผมกลัวในขณะเดียวกัน product ในแง่ของตัวราคาน้ำมัน ค่า BDI ราคาทองเนี่ยหลุดจาก 24,000 ไอ้ 2,400 ลงมาเล่นที่ 2,370 ซะด้วยซ้ำไปวันเนี้ย แล้ว
อืม
อืมครับ
ลงไม่ใช่น้อยนะลง24เหรียญนะ24เหรียญนะท่าน เมื่อวานนี้ถ้าท่านซื้อที่ 2,400 เนี่ยวันนี้ท่านเจอจุ๊บ 2,372 อะนะ
ครับ
ความหมายคืออะไรความหมายคือตลาดมันเหมือนมีความไม่มั่นใจอะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะ
อืม
อืม
ใน
อืมอืม
อืมครับ
product หลายๆ product Bitcoin เนี่ยลงมาถึงระดับลงมา 1,410 จุดนะ 2.12% นะ ท่านเห็น product ในต่างประเทศทั้งหมดนะทองลงบิตคอยลงน้ำมันลง BDI ลงตลาดหุ้นในยุโรปลงหมดอ่านข่าวในตลาดหุ้นยุโรปบอกว่ามันยังไม่มองทิศทางแจ่มใสเลยกลัวว่าเศรษฐกิจจีนจะไม่ดี
ครับ
เนี่ยฝากไว้แล้วกันนะครับถ้าอยากเล่นก็เล่นน้อยหน่อยแล้วกัน
อืมอืม
นะครับ
ครับ
อืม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 
อย่าลุยเข้ามามากนักนะครับแล้วก็โอเคครับก็ถ้าระหว่าง CPO กับ Tisco ผมว่าCPO ยังดู คือ Tisco เนี่ยออกผลการงานมาเนี่ยก็อ่อนตัวนะฮะราคาหุ้นก็อ่อนตัวลงมาแล้วแต่การที่จะกลับขึ้นไปเนี่ย ผมว่าจะเหนื่อยหน่อยนะจะเหนื่อยหน่อยในทิสโก้ที่จะกลับขึ้นไปข้างบนเนี่ยผมกลัวว่าในแง่ของ กราฟที่ผมมีดูอยู่เนี่ยนะครับของมันเนี่ยมีลักษณะแนวต้านอยู่ที่ระดับประมาณ93 บาทอย่างงาน research ออกเลยฮะ93 บาทเป็นแนวต้านแล้วต้านแข็งด้วยนะฮะกลัวว่าจะไม่ผ่านแนวต้านนั้นนะครับผมว่าถ้าอยากเล่นแบงค์เนี่ยตัวกรุงไทยแบงก์กรุงเทพกสิกรดูเด่นกว่า นะครับดูเด่นกว่า นะฮะก็แต่ก็มีหุ้นอีกชุดหนึ่ง หุ้นไม่ว่าจะเป็น BDMS ที่เราเคยคุยกันราคาก็ยังอยู่ที่26.25 บาทนะ26.50 บาทที่26.25 บาทเนี่ยราคาไม่ขึ้นแต่ก็ไม่ลงราคาย่ำ นะ AOT อาจจะอ่อนตัวลงมาบ้างแต่ก็ยังยืนรักษาการมันมีข่าวอันนึงที่ขณะนี้ตลาด ในไต้หวันในเกาหลีในตลาดในต่างประเทศทั้งหมดที่เล่นข่าวก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่เขาขายกำไรกันออกมา
ครับ
เพราะนั้นเดลต้าฮานาคุงเจริญก็จะเป็นลักษณะของการอ่อนตัวครับนะครับมีอีกตัวหนึ่งที่มีลักษณะย่ำแล้วสามารถยืนได้ในระดับหนึ่งตัวมิ้น
ครับ
อืม
อืมอืม
เนี่ยโอ้โห 29ไม่ยอมลงอ่ะ
อืม
30 ยืน
สาม
30 50ก็ไม่ขึ้น31นะก็เล่นอยู่เงี้ยแต่ไม่ขาดทุนน่ะ
ครับ
อืมครับ
ก็เก่งเหมือนกันนะโอเคเนี่ยแหละฮะอยู่แค่เนี้ยถามผมว่าเป็นไงผมว่า ผมให้ลูกค้าผมวางขายเพราะผมไม่แน่ใจกับสภาพตลาดในคือมันเป็นเรื่องแปลกอ่ะ ญี่ปุ่นลง 1,000 จุดอย่างเงี้ยนะ
อืม
ในอิตาลีวันนี้2วันเนี่ยลงไป 1,200 จุดแล้วนะ
ครับ
อืม
มันลงเยอะอะเยอะมากเกินไป
อ่า
เยอะมากจนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างนั้นผมหยุดรอแล้วพรุ่งนี้จะเป็นวันศุกร์ด้วย
ครับ
นะผมหยุดรอไปดูวันขอให้เวลาเขาสัก3วันว่าดูซิข่าวต่างๆที่เข้ามากระทบเนี่ยมันกระทบได้มากน้อยขนาดไหนในขณะเดียวกันเนี่ยตัวทองเนี่ย หลุดต่ำกว่า 2,400 ลงมาเล่นที่ 2,378 เนี่ยเพราะว่าโอ้กลัวว่าทองนั้นจะลง ตอนนี้ไม่ใช่ 2378 แล้วสิ 2372 แล้วขณะที่เรียลไทม์เนี่ย
อืมอืม
นะครับลงไป 25 เหรียญแล้ว ลงกลับลงไปอีกนะฮะเพราะนั้นก็ผม กลัว บอกจริงแล้วตอนนี้กลัวแต่ไม่ได้บอกว่ากลัวในประเทศไทยนะเรื่องประเทศไทยมันคงตามเขาแต่ขณะนี้ในต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยเป็นลักษณะอ่อนตัวหมดบาทต่อ US ขณะนี้อยู่ที่ 36.16 นะฮะอ่อนค่าลงมานะครับบาทอ่อนค่านะครับก็โอเคฮะก็เป็นลักษณะผมว่า คงต้องทำใจฮะถามว่าอย่างนั้นมี CPALL ทำไงผมว่าถือนะไม่ซื้อเพิ่ม Advance ถือไม่ซื้อเพิ่มนะวางขายได้วางขายนะครับมิ้น ถือไม่ซื้อเพิ่มนะครับแล้วก็หุ้นแล้วหุ้นอะไรที่อยากซื้อเพิ่มอ่ะ ยังไม่มีฮะผมอยากซื้อเหมือนเดิมผมอยากซื้อฮานาที่48บาทหรือ50บาท ถึงอยากเล่นกับมันไม่งั้นถ้ามาซื้อตรงเนี้ยผมกลัวโหนแล้วไปไหนไม่ได้แต่ผมไม่เอานะ
อืม
PTGC IVL ไม่เอาปิโตรเคมผมว่ายังไม่ใช่หน้าเล่นของเขาไม่เล่น มันมีอันนึงที่มีเรื่องที่สำคัญคือครม.ชุดนี้เนี่ยเขากำลังจะปรับอะไรนะปรับ ให้พวกเรามีการใช้จ่ายที่ถูกลงค่าไฟค่าน้ำมันเนี่ยเพราะนั้นกลุ่มเหล่านี้เนี่ยผมว่าอาจจะโดนเรื่อง ความไม่มั่นใจโดนเรื่องผลกระทบของผลการดำเนินงาน
ครับ
นะครับที่ยังเป็นประเด็นอยู่ครับผมเพราะนั้นกลุ่มนี้ก็ยังผมว่าไม่สามารถขึ้นไปได้อูบางจากลงถึง 3% เลยนะน้ำมันลงแรงฮะไปละ
อ่า
ลาวันนี้ไปละลานะครับลา
ครับ
ครับ
ฮะสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ